บูโดค่ะ องุ่นนะคะ เห็นไหมองุ่น นี่เป็นพวงๆเลย มีคนให้มา ถึงจะไม่ใช่ใช้มัสกัตโตะแต่ว่ามันก็อร่อยนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมา <laughs> แกะเม็ดมันออก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าไม่แกะเม็ดเนี่ย คุณสามีก็จะไม่กินนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันแมงมุกใส่ว่างั้น เขาก็จะกินสักคำสองคำสักลูกสองลูกเขาก็ไม่กินละ ด้วยความที่เราบอกว่า ประหยัดเดี๋ยวมันจะเสียของ มันจะเสียของไง บูโดเนี่ย ถ้าไปซื้อมันก็แพงนะ มันไม่ใช่ถูกๆนะ มีคนเขาให้มาเนี่ยมันเป็นลาภปาก นี่ ถ้าเราไม่แกะเงี้ยเขาก็จะไม่กิน เรามีของได้มาฟรีเนี่ย มีคนเขาให้มาเนี่ย เราต้องทำยังไงก็ได้ ให้คนในบ้านกินให้เรา เราจะได้ประหยัดตังค์นะ ค่าใช้จ่าย ค่ากินค่าอยู่อะไรมันก็แพง ถ้าเขากินเนี่ยให้เราอะบูโดเนี่ยองุ่นเนี่ย ถ้าเขากินให้เราเนี่ย มันก็ผ่านไปมื้อหนึ่งไง เอามื้อนี้ มื้อต่อมาอ่ะกินอีก ถ้าไม่กินอย่างนี้เขาก็จะขอกินอย่างอื่น มีอย่างอื่นไหมอะไรเงี้ย เปลืองของ เรามีของสดๆมาเราต้องกินตามลำดับ ของที่มันเป็นของแห้งของที่มันเก็บได้นานแล้วกินทีหลัง เราต้องกินบูโดก็ขอขอบคุณนะคะ คนที่ให้มา โอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีขอให้อายุมั่นขวัญยืนร่ำๆรวยๆเด้ออันองุ่นเนี่ยอีฉันก็ไม่ได้ซื้อกินนะคะมันถ้ามีคนให้มาก็กิน แต่จะไม่ค่อยได้ซื้อค่ะ นี่ อร่อย มากินด้วยกัน ถ้ามันไม่มีเม็ดนะ มันก็กินง่ายไง กินเปลือกมันไปด้วยนะ ถึงมันจะออกรสฝาดๆนิดนึง แต่ว่ามันก็อร่อยไง ถ้าเรากินเปลือกมันด้วย มันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเรา มันไม่สูงปี๊ดขึ้นไปทันทีอ่ะ มันจะค่อยๆขึ้น อร่อยนับเป็นพวงๆอย่างเงี้ยเห็นไหมอร่อย <laughs> มากินด้วยกัน